ครับสวัสดีครับเราอยู่ในทีวี difference แล้ว
ขอแม่แม่รวยแม่มีธนาคารตั้งประมาณ 900,000
เราก็จะมาเล่น
แม่ทำไมบ้านเขาชัดอะ
กัน บักอีกแล้ว
900,000 เยอะมาก
เข้า กดโอเค
ไม่อยากมี
ฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามัน
ไม่มีใครไม่อยากมีหรอกแต่มีไปชีวิตจะดีช่วงความสุขเริ่มต้น
ตีมันสองทีก็ตายแล้ว
มันซื้อความสุขไม่ได้
คืออาจจะไม่ต้องเยอะถึงมีบ้านเป็นร้อยล้านพันล้านก็ได้แต่
อาจจะมีเสียงนะคะ
คือมีเงินไปไหนก็ได้ไปเที่ยวก็ได้เลยไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละความสุข
อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ
มีเงินแต่ไม่ต้องเยอะ
เพราะว่าได้
ขนาดแบบมหาเศรษฐี
มีเสียงรบกวนนะ
แล้วเราก็ไป search GOA สีทองก็
ก็อาจจะ เบาๆหน่อยเป็นไข้
จะเลือก GOA เป็นอะไรที่ดีที่สุด
เก่ง
ลอง
damage 40นะ
ต้องลอง
คิดเลข
เพราะมันเลือด100เลย
เรื่อง
กินแล้วเมื่อเช้า
น้องริวนะน้องริวเขา
ก็หยิบให้น้องกิน แต่แล้วกบหยิบให้มัน
มัน
ถ้าไปหยิบเอาเพราะว่าชอบกิน
ผัดกันตี เอาอยู่ใกล้ๆวัน
ลูกไปสอง อีกสองยกไอ้สองตัวที่หัว
กันไว้ มันจะได้ผัดกันตี
เดี๋ยวก็กินนะคะมันก็กิน
ได้กิน
ตี ตี ตี
มันเป็นรสชาติเหมือน
ตี ตี ตี
ขนมปัง
ตี
ไม่มีเนยแล้วก็ผสม
ตี
ก็ทาเนยไงลูกก็ทาเนย
ส้ม
โอเค
แล้วก็ใส่น้ำส้ม
โอเค
อืม
โอเค
ยังก็ทาได้แล้วพ่อก็ขึ้นไป
ตี
โอเคเดี๋ยวโยไปทำ
แล้วก็ ตี
บางทีน้ำตาลขึ้นเลย
อัปเกรดตัวนี้อีกตัวหนึ่ง โอเค
น้ำตาลขึ้นอีกแล้วเหรอไขมันไม่ขึ้น
งั้น
ไม่ขึ้น
น้ำตาล
โอเค
ไม่มีไม่มีไม่มี
สองตัว ได้ไหมเนี่ย
ก็น้องริว
ได้ไหมเนี่ย
ถ้ามาลูกเขาจะขอลงในไอจี
คืออาจจะ
คือ
เสียงเราเป็นไข้ไม่สบาย
แม่
ก็เป็น
รู้ว่างู
ใช่เหรอ รู้เหรอ
เอองูจริง
ก็ช่วย กดติดตามกด
จริง
เขาไม่กลัวกัดลูกเหรอมันมีแล้ว
ไลค์ให้ผมหน่อยนะ ไม่สบายอยู่เลย
ไม่ก็งูเขาถามว่ารู้ได้ว่างูไหนดุงูไหนไม่ดุ เขารู้
แล้วมันไม่ตกใจเด็กเหรอ
ไม่ตกใจ
โอเค
เหมือนกับงูเห่าอ่ะ
โอ้ยขนลุก
เหมือนงูเห่ามันเลื้อยมาอย่างเงี้ย
โอเค
โอ้ยอยู่แล้วพูดยกขาก่อน
มันตาบอด
อาจจะมี
งูเห่าตาบอด
มันมองไม่เห็นมันเอาฟังเสียงเขางูน่ะ
โอเค
มันจับพลังงาน
ตี
มันจะจับการเคลื่อนไหว
ตี
เราต้องอยู่นิ่ง
ตี ไปมันหลุดไปแล้ว
ตอนนั้นน่ะตอนเป็นตอนอยู่
ตีมัน ตีมันให้ตาย
โรงเรียนพยาบาลใช่ไหม เราต้องไปสถานสวภา
ข้ามคลื่นมาเลย
แก โดนงูเนาะแล้วเขาก็โชว์งูกูเนี่ยอยู่บนสแตนบนสุดกูยังหวาดเสียวมันจะเลื้อยมาหากูไหม สถานสวภาแต่ก่อนคิดในใจไม่ให้ไปดูอะไรวะ แต่ก่อนเรียนอยู่โน้นน่ะโอ้ยจะอย่างมาดูให้ดูกูให้ดูไปดูสถานสวภาเบิ่งงู
โอเค ตอนนี้บอสมา
แล้วมีการถ่ายก็โอ้ยโดนพิษนะมึ อจนโชว์มือที่แบบ
ซึ่ง
อืมแล้วเอามาให้ดู
โดนหมา
ไม่ skip ดีกว่า
ทำไมเนี่ย บ้าบออะ
โชว์งูอย่างเงี้ยโอ้
ตี ตีเอาตีไม่ถึง
ยายชอบ
ตีมัน
แตนสูง
ฆ่ามันให้ตาย
ยาย ยายดูงูจงอางนะไม่ใช่งูธรรมดา
อย่ายอมแพ้มัน
เขาถ่ายทำไมสวยอะ
ตีมัน เลเวล2ตีมันเลือดลดได้อยู่เนี่ย
เขาไม่ได้ถ่ายเขาทำเป็นตากล้องไง
เออ
ไม่รู้ว่าเขา
อันนี้มันติดตรงอันนี้นี่
ถ้าอัปเกรดเลเวล3มันจะดี
ไม่รู้ว่าเขา
หมูกระทะหมูกระทะรีสอร์ทคืนละ500อะค่ะ
เออ เออ ตี เออ
500 อยู่แล้ว
โอเคน่าจะผ่าน น่าจะผ่าน
ก็วันนี้ ก็เลยขับมาอีก
มันน่าจะตาย
ขับมาอีกตรงริมน้ำหมูกระทะ
โอเค น่าจะผ่านนะ
189 บาท
ตี โอเค
คนละเกรด
คนละเกรด
คนละเกรดกัน500มันก็จะมีเกรดซูเปอร์เอ
เขาเอาไปส่งด้วยไง
เออ
ใส่ถาดเลย
อืม
ส่วน89ก็
80ช่วย
ซูเปอร์เอบวกบวก
ลดเลือดบอส
อันนั้นอาจจะเกรด C ไง
เออ
คิดอย่างนี้
ช่วยลดเลือดบอสก่อน
พูดอย่างเงี้ยนึกถึงตอนไปเที่ยวจีนไกด์แนะนำอย่างนี้ตอนไปตลาดรัสเซียนะ
เดี๋ยวก่อน
ตอนก่อนลงรถเขาบอกเลยว่า
เราว่ามันไม่ค่อยได้อะตัววิ่งไวมันเยอะ
เวลาไปซื้อนะคะซื้อกลับมาแล้วอ่ะอย่าเปรียบเทียบกันนะคะคนหนึ่งอาจจะได้เกรด
ตี ตี
A คนหนึ่งอาจจะได้เกรด
ตี
B เกรด C แล้วแต่
ตี
ห้ามเลยก็คือพวกอะไรนะ
ไม่ถ่ายคลิปเหรอ
เออ
อะไรนะเราซื้อพวก
เออ
เครื่องใช้ไฟฟ้า
ตีมัน ตีมัน
นาฬิกา เพราะ
ทำไมอ่ะ
ตีมันโอเค
ว่ามันรักชาติ <laughs> เอากลับมาเมืองไทยมันไม่เดิน
อัปเกรดคนนึง
มันใช้ไม่ได้เขาบอก
มันหมดเร็วใช่ไหม
มันไม่เดินเลย
อัปเกรดตัวหน้าแล้วกัน
เครื่องใช้ไฟฟ้าก็
โอเค
เหมือนมันช็อตอะใช้ไม่ได้เขาไม่แนะนำ จริงๆว่าพอไปคนหนึ่งได้ราคาหนึ่งคนหนึ่งได้ราคาหนึ่งแบบต่อกันแบบมันมา
120 โอเค เอาไป 120 นะ
ต่อเกินครึ่งดีกว่า
ใช่จริง
ต้อง
เหมือนอยู่ลาว
ใช้ตังค์
ๆถ้าเหมือน
ที่เลเวล3 มันก็โกงอยู่นะ
รัสเซีย อะไรนะแต่เขาพูดไทย
แม่แม่
แต่โจมตี1วิ
ได้ไง พูดไทยเลยพูดไทยป๊อปป๊อป
แม่แม่ขึ้นไปข้างบนเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรนะ
ขึ้นไปข้างบนเลยเหรอ
อย่าหลุดไปอย่าหลุดไปอย่า
ไปไหน
บนจีนอะ
หลุดไปโอเค
ภาคเหนือของจีนอะ
เมืองจีน ไม่แม่ไปแค่ปักกิ่ง ปักกิ่ง อยู่เมืองหลวง เมือง
อ้าวแล้วตลาดรัสเซียอยู่จีน
โอเคปล่อยมันไปได้
ตลาดรัสเซียก็อยู่นั่นแหละเขาบอกว่านั่ง
อาจจะเงียบๆหน่อยไม่มีอะไรพูดกัน
รถไฟไปอีกประมาณ7 ชั่วโมงก็จะถึงรัสเซียเลย
เออ เดี๋ยวไปภาคใหม่เอา
เออ แต่เขาเรียกตลาดรัสเซียเพราะมันอยู่ใกล้รัสเซีย แล้วเขาก็จะมีเมืองรัสเซีย
แม่แม่ไปปีไหนอะ
โอเค
อุ้ย ปีเลยวะ
ตอนปีไหน
โอเคโอเคตีมันตีมัน
ห้าศูนย์เปล่า 50
ตีมัน
2550
อืม
ตีมัน
ปี50
ตีมัน
50 50
ตีมัน ตีมัน
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
โอเค ทีวี difference มันก็เล่นง่ายอยู่นะ
นานจนจำไม่ได้แต่ก่อนก็ไม่มีมือถงมือถือแบบถ่ายรูปได้เนาะ
เห็นว่า
นี่
จะมีอัปเดต
มีแต่กล้องเอากล้องไปถ่ายเอา
อะไรไม่รู้
กล้องดิจิตอล
ขอให้ผ่านนะ
ได้กล้องสมัยก่อนก็ไม่สวยเท่ากับกล้องมือถือสมัยนี้
ใช่มันก็เซลฟี่นี่แหละให้ถ่าย
โอเค
บึ๊บบึ๊บบึ๊บได้มั่งไม่ได้มั่งขาดมั่งไม่ขาด
ทีวีโทรทัศน์มา ตัวหนึ่ง
แต่ก็ดีว่ามันลบได้ไง
ทำไมนานอนไม่ได้ไปด้วย
ตอนนั้นน้อยติดเรียนอยู่ที่ไหนไม่รู้
โอเคตี เวล2
ก็นั่นน่าโสแล้ว
โอเค
เป็นพิธีกรนะสัมภาษณ์คน
โอเคผ่านข้างหน้าไม่ได้แน่เพราะว่ามีหลายตัว
ทำวิจัยเชิงคุณภาพไปเลย
หลายตัวก็เลเวล3 มาแล้วโอเค
สัมภาษณ์อย่างเดียว แม่
ก็กองทัพเราก็ประมาณนี้
นักถ่ายรูปอย่างเงี้ยอะไรก็บอกว่าถ่ายให้หน่อย
ขายข้างหลังดีกว่ามาวางข้างหน้าดีกว่า
เพราะว่าจะเซลฟี่ตัวเองก็ไม่ได้สักที
หรือว่า
ไม่ได้ถ่าย
มันขี้เกียจ
รู้ไปทางอื่น
แกเข้าไปแป๊บเดียวเองนะแล้วหน้าพาโคตรบ้านมากเลย
มันรู้สึกมันช้าเกินไป
ฉันจะไม่ได้ไปหรอใช่ไหม ก็ใช้นี่ใช่ไหม เลยถ่าย
ไม่ ข้ามเวฟ โอ้โห
ไม่ยอมเดินออกแม่
บอส
สั่งเสร็จปุ๊บไม่ได้จ่ายตังค์
บอส บอส
ไม่ยอมดูกล้องถ่าย
เดี๋ยวก่อนนะ บอสจริงไหมเนี่ย
กล้องอะไรคะ
เดี๋ยวก่อนนะทุกคนมัน
ดูกล้องถ่ายรูป
สั่งดูทำไมคะ
บอสจริงไหม
ไม่อยากดูกล้องถ่ายวิดีโอมันถ่ายรูป
เมื่อกี้คือมันตายไวมากเลยนะ ตรงนี้แล้วก็ตาย
ไปเช่าซื้อไม่หายไปไหน
ใช่ไหม จำได้นะ
อืมแกให้เช่า
เดี๋ยวไปดูย้อนหลังเอาเองก็ได้นะ
ดู
ไม่ยอมดูกล้องถ่ายรูปหน่อย
ไม่สวยสัก
อะไรวะ ไม่ใส่
ฉันว่ารูปเนี้ยสวย
โอเค
อืม
แต่ไม่ หายไปหมดแล้วแต่ยังไม่ได้ลบ
วิธีถ่ายรูปถ่ายวิดีโอสวยๆ
เหมือนอยู่จีน
อันนี้เผื่อไว้
แกเหมือนอยู่จีนรูปเนี้ย
หลุด
ไม่ยังได้ถ่ายวิดีโอ
ไม่เอาละไม่ไหวละ
ถ่ายของเขาพูดไม่คุ้มหรอก
ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ
อืม
แล้วดูกล้องถ่ายวิดีโอสวย
ขี้เกียจ รอ
โอ้ยแบตแม่จะหมดแล้ววันหน้าก่อน
ยุ่งอะไรล่ะลูก
แต่มันขี้เกียจรอนะ
ไม่ดูแค่กล้องเฉย
นี่ไงก็มาเลือกวิดีโอแล้วก็ record
ๆจริงๆไม่ record ถ้าเราถ่ายสวยๆเนี่ยปรับเป็น 4K แล้วก็ปรับเป็น60เฟรม
ก็คือสรุปก็คืออยากเรียน อะไรแม่ทำไมตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
โอเค หลุดแค่ตัวเดียวอ่ะ
แล้วแม่ตัวใหญ่
มันหลุดแค่ตัวเดียว
อิคคิวเห็นด้วยเหรอ
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
แล้วออนพูดด้วย
ไอคิวถ่ายวิดีโอ
เออ
อืม
โอเคนะ
ถ่ายวิดีโอ
นี่ยังเขาจะกลับแล้ว
กลับแล้วใช่เพราะว่ามัน
โอเค มันผัดกันตีอ่ะมันขี้โกงไง
ใช่
อ๋อคงไม่ได้ไปเรียน
ฟังเรา
ไปเดินไม่จะเดินหกไม่เดิน
ไม่ไหวอีกแล้ว
เป็นชั่วโมงถึง2 ชั่วโมง
มันต้องตีอีกแล้ว
ยูรอแล้ว อืมเรียนไม่ไหว
ดักหน้าบ้านแล้ว ดักหน้าบ้านแล้ว เอาไป
อืม
ตีไป
เสียดายที่ไม่อ้วน
ผ่านมาไม่ได้หรอก
เอากุ้งสดแม่เลย
ทำกินหน่อยแก
โอเค วางอีกตัวหนึ่ง
ของกินเยอะๆอืม
มา
ทำกินเองไม่ต้องทำขี้เกียจผักต้มทอดให้พ่อทาน
โอเค
ทำกินแล้ว
แม่รู้ไหมว่าพ่อฝีมือเนี่ยดี
ตั้งแต่ทอดอะไรล่ะ
โอเค โอเค
ทอดอะไรล่ะโอ้
อ๋อเจ
อะไรเจ อะ
เออจอ
ไปทอดใบกะเพรามา แต่งไม่ธรรมดานะพ่อเธอ แล้วก็สักพักก็กินเบียร์เถอะ นี่คือแผนพ่อเธอ
ไวมาก
นี่นะ
ไวมากเลยนะ
โอ้กินหมดดีว่ะสอง
ผมว่ามันไวเกินไปไหมอะ9 นาทีไม่เป็นไร
กินข้าวให้หมดลูก
คลิปที่แล้วมีคนชมผมเยอะมากว่า สนุกมากอะไรแบบเนี้ย
แม่สังเกต
ก็ขอบคุณ
กินข้าวทางน้ำตาไหมเนี่ย
ผมอาจจะอัดคลิปไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไปแล้วแก
แต่เพื่อทุกคน
คิวไปส่งหน่อย
แป๊บหนึ่งนะครับ
คิวไปส่งหน่อยครับ
โอเค จบไปเพียงเท่านี้
ดับแล้วแก